ไดแก่บัตรหมายเลขหนึ่งขอเสิมพนักงานออกเล่นรางวัลออกมาจกเซียงเลขบัตรทิวในขันเป็นขั้นที่4ได้แก่บัตรหมายเลข6ขอเสริมพนังงานออกเล่นรางวัลออกมาจกเสียงเลขบัตรทิวในขันเป็นขั้นที่5ได้แก่บัตรหมายเลข2และขอเสิมพนักงาน Não, อ benefit, on, อกเล่นรางวัลออกมาจกเซียงเลขบัตรทิวในขันเป็นขั้นที่6ซึ่งเป็นขั้งสุดท้ายได้แก่บัตรหมายเลข3 พนักงานอกลีลองวันจะได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้พนักงานอกลีลองวันก็ได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้เป็นทีเฮบห้อยต่อไปจะได้ทําการบรรจุในบานเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบตุ้มละสิบหน่วยบาน ส่วนเจริญแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขศูนย์หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สมหมายเลขสามหน่วยที่สหมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลข่าหน่วยที่หกหมายเลขห หน่วยที่เจ็ดหมายเลขกเจ็ดหน่วยที่แปดหมายเลขกแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้าและหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ จิวในบานขัดใส่หน่ยตุ้มก็ได้ครบตุ้มละซิบในบานเป็นที่เห็บห้อยต่อไปคอยพนักง,งานออกเล่นรางวัลหมุนหนยตุ้มทั้งหกหน่ยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นข้างที่หนึ่ง ในโอากาสต่อไปขอเชิญเชิญนคณะกรรมการคุ้มครองการออกเล็กรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่และนันตุ้มนำพนังงานออกเล็กรางวัลมีคือดังนี้1นื่งขอเชิญเซิรนคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินสองคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากหองวการสภาแห่งชาติสามคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมสี่คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากส่วนกลางแนวแล้าส่างชาติ ห้าคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวและหกคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวก,การสมงานานานยกรัฐมนตรีของเยนเซนคณะกรรมการคุ้มครองการออกเด็กรางวัลจากหกภาคส่วนจะได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่และหน่วยตุ้มนำพนังงานออกเด็กรางวัลเพื่อความดำเนินกิจกรรมการออกเด็กรางวัลกดเสียงให้หน้อยบานตกลงมาสู่บ่อนห้องหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มและหนึ่งน้อยบาน ในขณะนี้บาารรดาทานคณะกรรมการกาคุ้มครองกันออกเลขกรางวัลก็ได้ไปประจำหน้าที่อยู่แต่ลแลหน่วยตุ้มนำพนักง,งานออกเลืกรางวันเป็นที่เงียบห้อยต่อไปพนักง,งานออกเลืกรางวันจะทําการหมุนหน่วยตุ้มทางหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่สองการ,ด,การกลลกดำเนินพิจารณาการพิจาราคดี้นการลงโทษที่ดักเซอร์ซอร์เรางซอรวานี้เกิดจากสร้างอสุิถุง าทำเิสั่ง้กะห็นการเท่าเาียมไหสร้างและัประมาณของราเด้วยการเก็บเอาเงินซดส่วนหนึ่งที่หมือนเยนยุโรตางขา้นเื่ขายชิลแล้วกาเงินธนาคารเพื่อประกัดประกอบเพื่อเ่ลเหยส่ตรงนและอื่นๆเพืลิการพนตนางกาที่จะถืกต้องตามระเบียบกฎหมายในโอกาสต่อไป เขอเฮนเชิญคนขนกรรมการได้กดเสียงห,ยหอย่มยบานตกลงมาสู่บอนห้องหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มและนหนึ่งหน่อยบานขอเเฮนเชิญ <c oughs> ขอเขาบใจน้ำขนากกร,รมการต่อไปพนักงานดอกเตี้ยรางวัลจะได้ถือขันขึ้นไปหับเอาหน่อยบานที่ตกลงมาสู่บอนห้องหับทางด้านนอกเพื่อนำไปบรรจุล้อมกันใส่อุป,ปกรณ์มงวกลม หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานหลักเลงกรางวัลจะได้ทำการบรรจุนในบานเข้าใส่อุปกรณ์มงกมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สหน่วยที่ห้า และหน่วยที่หกการบรรจุในบานททางหกในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สําเร็จเป็นที่เรียบห้อยต่อไปพนักงานดอกเล้งรางวันจะได้ออกมาประจำทีอย่อุปกรณ์เลขเซียงประจําลับเพื่อทําการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งมดหกในบานเสริมจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหกหน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองมาเลขสองหน่วยที่สามมาเลขสามหน่วยที่สมาเลขสี หน่วยที่ห้าหมายเลขห้าและหน่วยที่หกหมายเลขหกการบรรจุโดยบานหมายเลขเสียวประจำลักเข้าใส่อุป,ปรกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นทีเหบห้อย ในโอกาสต่อไปขอเห็นเสิรคณะกรรมการผู้ต่างชาจากกระทรวงป้องกันความสงบได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำนาทียูอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักขอเห็นเสิรต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลบนอนุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นครั้งที่หนึ่ง หนยบัตรหมายเลขเสียงประจำลักข้งทีหนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำยูหน่วยตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมโดยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์มงกมุฎพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการหมุนอุป,ปรกรณ์มงกุฎเป็นข้างทีหนึ่งบริษัทเจ้ษฐกิจแห่งพัฒนามีพลังวัลนการเคลื่อนไหวทน่กำลังไหลหอยพัฒนาทุกประเภทเพื่อการนำเส้หลายภาซส่วนเศรษฐกิจเข้าห่อน เกี่การซื้อขายการผู้ขายหน้อยและการซื้อขายพันแอฟพิเคชันที่ได้รับอนุญาตตามระเบียบการขอครบเจน้ำหนักกรรมการขอให้พนักงานออกเลขนางวันจับเอาหน่อยบาทและนํำไปวางไว้ยุบบอลหองหับยุที่ตำแหน่งรักแสน ต่อไปขอให้พนักงานออกเล่นรางวัลหมุนประก่อนเลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่สองหน่วยบันมาเลขเชียงประจำลักขั้งที่สองได้แก่หมายเลขสอง ขอเชนญพนักงานออกเลขรางวันที่ประจำอยู่หน่วยตุ่มหมายเลขสองพร้อม้วยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยุ่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลขรางวันจะได้ทําการมุบอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่สองการด่เนินกิจการของพณะกเพื่อป็นงการระดมทุนจากสังคมสร้างและหัพของประมาณของดัดแียงปูกกับารประกอบส่วนช่ยวยเหลือสังคมและจัดการการทันันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอข้บเจ็ดคณะการรมการขอให้พนักงานออกเลรางวัลจับออานวยบานและน้ำไปวางไว้ยบนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักมืน่นต่อไปขอให้พนักงานออกเลรางวัลหมุนอุปกรณ์เล็กเสียงประจำลัดเป็นขั้งที่3 นายบัณหมายเลขเสียงประจำระขั้งที่3ไดแแกหมายเลข6กขอเสิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หนตุ้หมายเล 6. ข6กรพิมม้ดยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่3ในการออกเลขรางวันแต่ละขั้งนี้การถ่ายทอดสดทางพิกร,ระจายเสียงแห้งซาล,ลาวแล้วเฟรเกอ์หนึ่งห้อยสามจุดเจ็ดกระรเฮิร์ ทางค้นภาพแท่แงชาติลาวซ่องหนึ่งและทางเพจเฟซบุ๊กลาวลอตตอรี่แหลซึ่งจะเริ่มเวลาสามโมง็็นต้นไปข้ขอขรบเจนสำคัะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาทและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหน่วยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุป,ปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งทีซี 4. น่วยบานหมายเลขเซียงประจำลักขั้งทีซี 4. ได้แก่หมายเลขซีขอเส้นพนักงานออกเลเราังวันที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขซีพรพอมด้วยคณะกรรมการ,การองมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลเรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งทีซี 4. การออกเลเรางวันหมายเล้พก,กตัวเงินการเสียงเอาพกหน่วยบานจากพกซิ่หน่วยบานมาเป็นผลการาออกเลเรางวัน จะได้รับผลทางเลข5โตัวเลข4ี่ตัวเลข3โตัวเลข2โตัวและเลข1โตัวให้ขอขอบใจน้ำคน,กกนากรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่อยบานและนํำไปก็วางไว้อยู่บนห้องหรับอยู่ที่ตำแหน่งลักห้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนกระกณบเลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่ห้า นายบาญหมายเลขเชียงประจะําหลักขั้งที่5ได้แก่หมายเลข3ข,ขอเสนพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจํายูนวยตุ้มหมายเลขสารเพิ่มด้วยคณะกรรมการออกมาประจําที่ยูปรปกณ์มุงกลมุมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการบุนอุปกรณ์มุงกลุ่มเป็นขั้งที่5้า,าการจัดตั้งกอนทุเป็นรางวัลพัฒนาแม่นล้อมส่ว,ยวนยูบอลเดียวที่สมกง,งานญ่ของบริษัทรทาชยัคหอนพัฒนาซึ่งจะนําใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ มีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้พอนไคา์อารมณ์ได้การเสียงโชกซึ่งรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้นขอ,ขอเข้าใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับอานอยบานแหละน้ำไปวางไว้ยู่บนน้องหับอยู่ที่ตําเนีงลักพันเดี๋ยวต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมการเสื่อยลายนมเลขประจำลักเป็นขั้งที่หกขอเฮียนเซิร์น ขอบใจนันกณะกรรมการหน่วยบันมาเลขเสียงประจำลักข้งที่หกได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หนตุ้หม,มายเลขห้าเพิ่มด้วยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์วุงกลมในโอกาสต่อไปขอเห็นเชิญคณะกรรมการโยอขยกเพื่อเสียงให้หน่อยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกเป็นขั้งสุดท้ายขอเห็นเชิญ อขอเข้าใจน้ำคะกรรมการ,การขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักซิบเลยในเวลานี้หน่วยบาทั้งหกหน่วยบาก็ได้ถือน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสียงได้เป็นทีเฮบห้อยต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาและทำการขายหน่วยบาเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรา,างวัลยางเป็นทั้งการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรณธาธได้รับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจํางวดทีหนึ่งห้อยหาสิอ็ดออกข้างทีสองหกเดือนธันวาปีสองพันหาหลังวัลเลข6กโตเลขที่ออกได้แก่หมายเลข6 5 0 5, 2, 6, 5, 0าศูนยหสองหกห 052เลข5าโตได้แก่หมายเลข50052 50, 50052เลข4ี่โตได้แก่หมายเลข0052 0052เลข3ามโตได้แก่หมายเลข052 052เลข2องโตได้แก่หมายเลข52 52เลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลขสองหมายเลข2 ผลการออกเลขรางวัลเลข6โตัวก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นที่ห้หอยต่อไปแมนจะได้สืบต่อทาการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาตถ์สสิบห้า่อนพนักนงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัลในโอกาสต่อไปคอยเฮียนเซิรนคณะกรรมการผู้ต่างหนาจากห้องวาการสภาแห่งชาติได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัลคอยเฮียนเซิญน สลาดพัฒนาหาทับ45หน่วยที่1ได้แก่หมายเลขซีหนึ่งหมายเลขซีหนึ่งรางวัลที่1นึงมูลค่ารางวัลเริ่มต้นหนึ่งพันขีดบวกเงินรางวัลสะสมทาง หน่วยที่สองได้แกหห่หมายเลขสามหนึ่งหมายเลขสามหนึ่งรางวัลที่สองเางคายรางวัลวหา,านทีหน่วยที่สามได้แก่หมายเลขศูนย์หา้า หมายเลขศูนย์ห้ารางวัลที่3ามเมค่ะรางวัลสองเซนกี <c oughs> หน่วยที่ C ได้แก่หมายเลข C 5หหมายเลข C 5ห สีมูลารังวันสาพันธีแล,ล่รางวพิเศษมลูลารางวันส0บล้านกีและหน่วยที่5ได้แก่หมายเลข13หมายเลข13ก่ขอขอบใจน้นาคณะกรรมการผลการออกเลขรางวันสลากพัฒนาหาทับ45ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่ีย้อยต่อไปเมียนจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวันทั้งหมด ให้บรรดาทานได้รทราบอีกครั้งผลการออกเอาเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่หนึ่้อยห้าออข้างวันที่สองกเดือนธันวาปี2 0งพัน้ารางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หกห้าศูนย์ศูเลข5้ตัวได้แก่หมายเลข5 0าศู 50052เลขซีโตได้แก่มาเลข0 ข้าผุทธม์ทินาดาหบสมพานปต่ลานนั้นก็แมนผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวันที่หนึ่งห้อยหสิบของวันศุกร์วันที่สอธันวาสสองพศห้าข้าพเจ้าจะขออนุญาติทิใานางผสมนั้นได้หับทราบกันติมอีกครั้งหนึ่งผลการออกเลขรางวัลเลขเสียงหกตัวได้แก่หมายเลขห้าหกศเลขห้ตัวได้แก่หมายเลขห้าศูยงเลขสีตัวได้แก่หมายเลขศูนย์ศเลขสาตัวได้แก่หมายเลขศูน เลขสตัวได้แก่หมายเลข52และเลขหนึ่ตัวท้ายได้แกมหมายเลข2จากนั้นสืบต่อออกสลักพัฒนา5 45ับ 45, ออกหาข้างด้วยกันข้างที่1ได้แกมหมายเลข4 1่หข้างที่2ได้แก่หมายเลข31มหข้างที่3ได้แก่หมายเลข05นย้ข้างที่4ได้แกมหมายเลข4 5แล้วเอาอข้างท้ายข้างที่5ได้แกมหมายเลข1 3 ข้าพเจ้าขอขอแสดงความยินดีนับรือทานที่ได้เสียงสรงมุ่ทางรับิระกินหวยพัฒนาและถึดเล็กรางวันหวยพันนาในงวดนี้ทานใดที่ยังปรทธานทีส่งเดือนในงวดนี้ก็ขอให้ทานนั้นส่งเดีอนในงวดต่อไปมาห่อนี้เวลาของการทายทอดุดผลการออกเล็กรางวันหวยพัฒนาโกเมนเโมดเวลาลงเพียงเท่านี้พบกันได้หมในงวดต่อไปสำหรับนี้สบายดี